เออ ปลาติดเบ็ดปลาไผ่นี่หลักเอาก่อนนะ
เออมึงอย่าหาไปลักของเขา บ่แม่นของเฮา
โอ้ยหลักแล้วสิไปหยังต่อ
มาสิบาปกูบ่เคยสอนบ่โถ
เคยอยู่ เออเวลาก็ได้อย่าไป ไปหาป้าอยู่หน้าห้างเยอะมา
ห่วยมันเป็นอิหยังวะ มันก็บ่ติด เบิ่งก่อนนะ ห่วยคือจะเติมน้ำมันหมู่บ้านนี่กันนะ มันก็บ่ติดวะ โอ้ยหามันเอ้ย น้ำมันบ่มีพระจัดเลย สงสัยโดนลักน้ำมันแท้เลยนี่
ว้ายรถคือดับเนาะนี่เนาะ อ้าว ว้ายน้ำมันเติมมาเมื่อเช้ามันคือบ่ติดบ่นี่ โอ้เทียบใส่เบิดว่ะ
ก็ได้รับการประสานทางโรงเรียนบ้านขุนหาญผมได้รับแจ้งก็เลยมีการประชุมด่วน นะครับเพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการป้องกันในพื้นที่ของชุมชนขอสรุปง่ายๆชุมชนนะครับต้องการให้แจ้งเบาะแสต่างๆคนที่เข้ามาลักเล็กขโมยน้อยในชุมชนแนวทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือแจ้งกับผู้ใหญ่
อันก้า อันก้า มานี่ มึงมีอหยังไปเล่นโรงเรียนบ่ ไปดิแล้วเดี๋ยวกูไปขอยาก่อน เออ เออ กูจะพากูไปโรงเรียนยังไงไปเลยแก แล้วก็ไม่กล้าจัดก่อน มาครับยายเดี๋ยวผมซอย
ซอยกูนักนัก
ไม่กล้าหยุดก่อน ยา มานี่ ฮะ จอดอีหยังผมหอดโรงเรียนพ่อเถื่อหรอ
นั่นน่ะจะไปล่ะ
กะมึงสิเก็บขยะไปให้ยังไรแห้งแค่
เอาน่ะเก็บไปเถอะ บ่แม่นไอ้จอนบ่ลักน้ำมันในหมู่บ้านเฮาไป มันต้องแม่นแท้ๆ จอดจอดจอดก่อนเลยล่ะ
ยัง ยังทำไมกูสิได้กลับบ้านนี่
กูมีความลับสิบอกมึง
เออมีหยังก็บอกมา มึงมีหยัง
กูเห็นไอ้จอนลักน้ำมันพะโล้ง
อีหลีบ่
ก็อีหลีติเมื่อวานนี้กูเห็นผู้ใหญ่เขาบอกกันว่า น้ำมันแถวหมู่บ้านน้ำมันเสียไป กูว่ามันต้องเป็นไอ้จอนแท้
หรือมึงสิเฮ็ดจังได
กูก็บ่ฮู้กัน มิกะแล้วเราไปบอกพะโล้งดิบ่
บ่มึงบ่ย้านไอ้จันตีบ่
แล้วสิได้จังไดค่ะ
กูก็บ่ฮู้
เออ ครูครับ ทำยังไงต้นไม้มันถึงจะโตครับ
การที่ต้นไม้จะโตได้นะคะ เราต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดิน ถ้าเราดูแลเขาตั้งแต่เล็กๆ เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันโรคที่ดี เหมือนต้นกล้าน้อยๆของครูเหล่านี้ไงคะ ที่ครูต้องดูแลเอาใจใส่ ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้เขา เพื่อที่เขาจะได้เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ และให้ประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไป
ไปกะกูแล้ว
ยังมึงสิไปไส ถ้ากูนำ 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 กะมึงขี่มาให้ยังทางบ้านผู้ใหญ่นี่
นะ
กะมึงเขียนยังไง
ก็น่ะเดี๋ยวก็ฮู้
อืมไปโยนหยังมาโอ้เด็กน้อยซุมนี้มีหยังน้อ
เห็นหยังนั่น
บ่เฮ็ดหยังครับก็สิเติมน้ำมันนี่
หยังในมือ
โอ้ผมบ่ได้ลักของไผเด้ครับ
มามามาไปเฮือนผู้ใหญ่ก่อนมามา
โอ้บ่ไปดอกผมบ่เฮ็ดหยังผิด
มาไปน้ำกันก่อนมามา
บ่บ่บ่ครับบ่ผมบ่เฮ็ดหยังผิดผมไปหยังไป
มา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  ไปออกกันก่อนมาไปเฮือนผู้ใหญ่ก่อนไปออกกันก่อนมามามา
ผมไปดอก โอ้ยผมสิไปเฮ็ดหยังผมเฮ็ดหยังผิดโอ้ยจะเฮ็ดหยัง
ไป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 
อ่ายอมรับอยู่เนาะว่าลักน้ำมันเนาะ
ครับ
ครับที่ผู้ใหญ่เอิ้นมามื้อนี้ก็คือต้องการให้กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีนะครับ แล้วก็สิให้ทำสาธารณประโยชน์เก็บกวาดโรงเรียนส่วนของชุมชนก็คือถนนหนทางแหน่นะครับบางส่วนนะครับส่วนของโรงเรียนก็บริเวณในโรงเรียนนะครับสถานศึกษาอ่าอย่าอย่าทำอีกนะครับ
อ่าต่อไปผมสิกะสิบ่เฮ็ดอีกครับต่อไปผมสิกลับเนื้อกลับตัวเจ้าของเป็นคนดีผมสิช่วยสังคมครับ ผมสิช่วยโรงเรียนช่วยหมู่บ้านพัฒนาครับ ผมสิบ่ลักอีกครับน้ำมันครับ
ต้นกล้ามึงเฮ็ดถูกแล้วที่มึงไปบอกผู้ใหญ่ต่อไปกูสิเฮ็ดตัวดีๆคือมึง
ไปมาช่วยกันเก็บ